อ่ะ
ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยฟรีค่าขนส่งนะครับลูกค้าเฉพาะสามชุดนี้นะ
อ๋อก็คือ ครับผม
ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง
ครับผม ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามารับเองนะเฮียต้อยก็จะลดให้สี่ร้อย จะลดให้สี่ร้อยนะใช่ไหมวิทย์
<laughs> อันนี้โอ้อันนี้อันนี้
วิทย์ใช่ป่ะสี่ร้อยใช่ไหมถ้าลูกค้ามารับเองเนี่ยก็จะลดให้สี่ร้อย
อ๋อครับผม
เฉพาะสามชุดนี้นะ
ครับผมสามชุดนี้นะครับราคาเดียวกันนะครับ
เฉพาะสามชุดนี้นะลูกค้าจะลดให้สี่ร้อยนะเนี่ย
ครับผม
เนี่ยสามชุดเนี่ยถ้าลูกค้ามารับเองลดให้สี่ร้อยถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะลูกค้า
ครับผมสามชุด
ยังไงก็ฝากฝากกดช่องอะไรด้วยต้นลำโพงมันวัดนากาชินะฮะช่วยเฮียต้อยนะเพราะตอนนี้เฮียต้อยทำเองขายเอง
ตุลพงศ์เว้นวรรคนากาชินะครับ ครับผม
นะเฮียต้อยทำเองด้วยความจริงใจเฮียต้อยต้องมีความจริงใจกับลูกค้า
ครับผม
นะช่วยช่วยเฮียต้อยกดกดไลค์กดแชร์นะครับนะ
ครับผมโอเคครับ
ไอวิทย์ เดี๋ยวยกนี่ขี้เกียจ
โอเคเฮียวันนี้ชุดชุดสองคูณสองนะครับเฮีย
คืออันนี้เป็นออเดอร์หกนะลูกค้า
อ๋อครับผม ออเดอร์หกแล้วครับ
ชุด ออเดอร์หก
สิบห้านิ้วใช่ไหมเฮีย
ชุดออเดอร์หกเนี่ย เป็นสิบห้านิ้วนะลูกค้าไอ้ดอกกับ
ครับผม
บี วี เนี่ย ไปไหน ชุดออเดอร์หกนี่นะลูกค้า ก็เป็น เป็นสิบห้า เป็นสิบห้าอ่ะเป็น ดอกไอ้ดอกสิบห้ากับดอก บี วี น่ะคือดอกตัวเดียวกันนะ
ครับผม
ที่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 ดอกปั๊ม ที่ ดอกห้าร้อยวัตต์ แม่เหล็กร้อยหกสิบนะลูกค้าคือคือ
ครับ
บี วี กับออเดอร์หกเนี่ยใช้ดอกตัวเดียวกัน
ครับผม
แต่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 มันคนละสูตรนะลูกค้าไอ้นี่จะนุ่มและลอยนะพี่พจน์นะ
ครับผม ครับผมนุ่ม
ไอ้นี่กระแทกนะ
นุ่มลอยไกลครับเอ่อ
อันอันนี้นุ่มลอยไกลนะ
บีวีจะกระแทกแล้วก็วงกว้างครับวงกว้างเฮีย
ใช่แล้วก็อันนี้มันเป็นตะแกรงกันหนูนะลูกค้าตะแกรงเหล็ก
อ๋อครับผมครับผม
แต่ผมว่าตัวเนี้ย ก็ไอ้
อันนี้ก็มีตะแกรงกันหนูให้นะครับ
ทำสี่คูณสี่นะลูกค้า power ตัวนี้ก็ทำสี่คูณสี่ ทำสี่คูณสี่ก็ power แต่ก่อนเนี่ยเยต้อยใช้ ดี เค นะตอนนี้ของ ดี เค Music เนี่ยของมันยังไม่เสร็จอีกประมาณสิบห้าวันก็จะเสร็จแล้วนะ
อ๋อ ครับครับผม
ก็เอาตัวนี้มาแทนแต่เฮียต้อยไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะ
ครับผม
ก็คือราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย เหมือนเดิมใช่ไหมวิทย์ใช่ไหม หมื่นสี่พันเก้าร้อย เหมือนเดิมนะลูกเฮียต้อยไม่ได้คิดราคาเพิ่มนะ
หมื่นสี่พันเก้าร้อยนะครับ ครับผม
ก็ไอ้ทำสี่คูณสี่ก็ตัวเดียวกันคือที่ที่ทำสี่คูณสี่พี่พัฒน์ตัวเนี้ยเป็นตัวเดียวกันนะ
ครับผม ก็คือตัวเดียวกันนะครับเป็นใช้ตัวเดียวกันนะครับ
ก็คือตัวเดียวกัน เออใช้ตัวเดียวกันให้ต้อยรับประกันนะก็เอาเอาตัวนี้เป็นแทน แล้วก็จะมีปีปีก็เล่น ยู เอส บี ได้นะแล้วก็
ครับผม
บลูทูธโทรศัพท์ ก็ก็ชุดเนี้ยเป็นคอลัมน์
อ๋อข้างบนก็เป็นคอลัมน์นะครับ
เออเดี๋ยวจะบอกไม้กับลูกค้าไม้เนี่ยต้อยใช้ไม้ยี่สิบมิลนะ
บอกไม้ ครับผม
เป็นไม้ particle เนื้อแข็งนะเป็นไม้ยี่สิบมิลต้องบอกให้ลูกค้าให้ละเอียดเลยนะ
อืมครับผม
มุมก็เฮียต้อยก็ฉีดเองมุมหนาๆเนี่ย
ครับผมก็คือมีมุมอะไรให้เรียบร้อยนะครับ
ทำเองแล้วก็เป็นคอลัมน์นะเป็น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 ตัวใหม่ที่เพิ่งออกมาขายดีฮะเป็นตัวใหม่ขายดีฮะ
ครับผม
ก็เป็นดอกแปดนิ้ว
แปดนิ้วเบิ้ลนะครับแปดนิ้วแปดนิ้วเบิ้ล
แปดนิ้วเบิ้ล แปดนิ้วของเฮียต้อยใช้ดอกอบอ้อมนะกระดาษแข็ง
อ๋อครับผมครับเป็นของอบ
นะ ก็แม่เหล็กสามนิ้วอ่ะ
ครับผม
แล้วก็แหลมนี่ก็เป็นแหลมของนาโนวานะแม่เหล็กสองนิ้วครึ่งหรือไงประมาณนั้นนะ
อืม ครับผม
ก็เฮียต้อยเลือกใช้ที่ว่าเอาของที่มันแม็กที่ของดีๆใช้กระดาษนี่กระดาษแข็งนะอบอ้อมกระดาษแข็ง
อันนี้ก็เป็น เป็นคอลัมน์นะครับคอลัมน์
เป็นคอลัมน์เป็นคอลัมน์
คอลัมน์แปดนิ้วเบิ้ลนะครับ
สายเสยเนี่ยเฮียต้อยให้หมดเลยนะสองมงสองเมตรทุกอย่างมีมอกหมดนะลูกค้า
ครับผม ครับผมอัน
ก็หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยบาทฮะ
ครับผม
เท่ากับชุดชุดเหมือนกันนะ ก็ชุดไอชุดเดิมที่ที่ทำสี่คูณสี่อ่ะ
คือราคาราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกันนะครับ
ราคาเดียวกันถ้าลูกค้าเปลี่ยนได้นะจะเอา จะเอาเป็นคางหมูอย่างนี้ก็ได้นะลูกค้าเปลี่ยนได้
อ๋อก็คือลูกค้าเปลี่ยนได้นะครับว่าเป็น
นะลูกค้าเปลี่ยนได้นะ
จะเป็นแบบคอลัมน์ก็ได้นะครับ
อ่า เป็นแบบคอลัมน์ก็ได้ แล้วว่า
แล้วแล้วสูตรสูตร บี วี ได้ไหมเฮียหมายถึงเปลี่ยน
สูตรแบบ บี วี นี้ก็ได้ลูกค้า
อ๋อก็คือจากออเดอร์หก
ลูกค้าเปลี่ยนได้ฮะ
ก็คือเปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับโอเคเลย
เปลี่ยนเป็นตัวนี้ก็ได้วิท เนี่ยเราเอาเอาเอาแอมมาแอมมาวางเนี่ยวิท
ลูกค้าจะได้เข้าใจนะครับว่า ตรงนั้นก็ได้เฮีย
เนี่ยลูกค้าเนี่ยเปลี่ยน
คล้ายๆว่าคือเราสามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับ
ต้องวาง เปลี่ยนชุดก็ จะจะลองเสียงตัวนี้ดูไหมสองคูณสอง
ก็ได้ได้เหมือนกันเฮียคือเสียงคุณภาพเสียงนะครับ
เนี่ย
เดี๋ยวนะครับแป๊บหนึ่งก็คือ
ก็หมื่นก็คือหมื่นสี่พันเก้าร้อยหมดแล้วลูกค้าเนี่ย
นี่นะนี่นะครับคือสามชุดนี้คือสามารถเปลี่ยนได้นะครับ
นะเปลี่ยนได้เลยฮะลูกค้าเนี่ย
อืมคือถ้าไม่ชอบคางหมูแล้วก็เปลี่ยนเป็นเอ่อคอลัมน์ก็ได้นะเฮีย
ใช่ใช่ครับ
อันนี้อันนี้คือข้อดีนะครับก็คือสามารถเปลี่ยนได้นะครับสูตร บี วี หรือว่าเป็นออเดอร์หกนะครับ
เนี่ยเปลี่ยนได้หมดเลยลูกค้าเลือกเอาฮะ
สามชุดนะครับ
ออเดอร์หกเอ่อคอลัมน์คางหมูเป็น บี วี
ครับผม
นะสายนี่ไงวิทย์สาย
ก็ ก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับผม อันนี้ก็เป็นแปดนิ้วเบิ้ลนะครับแปดนิ้วเบิ้ลดอกคอลัมน์นะครับเสียงแหลมของนาโรวานะครับ
เดี๋ยวจะฟังเสียงบีวีนี่
ดอก
ยกทั้งชุดเลยไหม
เอ่อดอกลำโพงคอลัมน์ของอบอ้อมนะครับผม
ปิดเลยนะปิด
เนี่ยครับออเดอร์หกก็ เอ่อเสียงลอยไกลนะครับเบสแน่น
ออเดอร์หกนี่ก็นุ่มนุ่มนะลอยฮะ
นุ่มนุ่มลอยนะครับนุ่มลอย
แต่อันนี้ก็จะกระแทกแน่นเดี๋ยวจะลองลองให้ลูกค้าดู
กระแทกครับคือส่วนมากรถแห่จะชอบใช้สูตรนี้
รถแห่ชอบใช้กัน
สูตร บี วี นะครับ
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นป้ายไปไหนป้ายเก็บป้ายเดี๋ยวตามไปฮะ
เรื่องเรื่องเรื่องป้ายก็คือหมายถึงว่าเราเรายังสั่งมาไม่ทันใช่ไหมเฮีย
เดี๋ยวมาไม่ทันอยู่ติดอยู่ชายแดนนะลูกค้า
คือจริงๆแล้วต้องมีโลโก้ของนากาชินะครับ
เออจริงๆมันต้องมีโลโก้ติดนะของนากาชิเนี่ย
ครับผม เอ่ออันนี้อัน
นะแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮียต้อยจะตามไปให้ทีหลังส่งเคอรี่ไปให้ฮะ
อันนี้ลูกค้าคงเข้าใจนะเฮียนะ
เนี่ยเนี่ยลูกค้าผมเข้าใจเนี่ยต้องติดป้ายโลโก้นากาชิด้วยนะ
นะครับจริงๆต้องมีนากาชินะครับผม
เนี่ยต้องนากาชินะลูกค้า
ครับผม
ลูกค้าต้องลูกค้าก็ลูกค้า
ลูกค้าต้องเข้าใจนะเฮีย
แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เข้าใจฮะ
เข้าใจเข้าใจเฮียเพราะว่า
แต่เราก็ต้องบอกลูกค้าให้ละเอียด
บอกให้ละเอียดใช่ไหม
บอกให้ละเอียดเอ๊ะเดี๋ยวทำไมของปลอมหรือเปล่า
อันนี้คือการันตีนะครับจากนากาชิ
นะ ไม่เอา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 หน้าเอาหน้าเฮียต้อยการันตีกัน
อ๋อครับผม
นะหน้าเฮียต้อยนะต้องแบรนด์นากาชินะแต่ว่า
อ๋อครับอันอันนี้คือรับประกันไหมอ่ะหมายถึง
รับประกันหนึ่งปีฮะ
เหมือนกันใช่ไหมอ๋อเหมือนกันเพียงแค่ดอกอ๋อครับผม
เหมือนกันหมดเลยทุกอย่างรับประกันหนึ่งยกเว้นเรื่องดอกฮะดอกดอกนี่ก็ซ่อมเรื่องดอกไม่
อ๋อ
ดอกไม่รับประกันนะ
ครับผม
ทุกอย่างรับประกันหมดเลยหนึ่งปีนะลูกค้าพี่พศ เดี๋ยวจะฟังเอาบีวีที่ดูก็ไม้เหมือนกันฮะทุกอย่างได้ทุกทุกอย่าง
อ๋ออันนี้บีวีนะครับคืออันนี้ อันนี้คือสามชุดนี่คือราคาเดียวกันนะครับราคาเดียวกันแล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับผม
ต่อสายถูกป่ะกลางเป็นกลางเป็นแบบไหนสามสามครับ
อ่ะ
ราคา หมื่นสี่พันเก้าร้อย เนี่ยฟรีค่าขนส่งนะครับลูกค้าเฉพาะสามชุดนี้นะ
อ๋อก็คือ ครับผม
ฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางนะลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทาง
ครับผม ครับ
แต่ถ้าลูกค้ามารับเองนะเฮียต้อยก็จะลดให้สี่ร้อย จะลดให้สี่ร้อยนะใช่ไหมวิทย์
<laughs> อันนี้โอ้อันนี้อันนี้
วิทย์ใช่ป่ะสี่ร้อยใช่ไหมถ้าลูกค้ามารับเองเนี่ยก็จะลดให้สี่ร้อย
อ๋อครับผม
เฉพาะสามชุดนี้นะ
ครับผมสามชุดนี้นะครับราคาเดียวกันนะครับ
เฉพาะสามชุดนี้นะลูกค้าจะลดให้สี่ร้อยนะเนี่ย
ครับผม
เนี่ยสามชุดเนี่ยถ้าลูกค้ามารับเองลดให้สี่ร้อยถ้าเก็บเงินปลายทางเนี่ยก็หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก็บเงินปลายทางฟรีค่าขนส่งนะลูกค้า
ครับผมสามชุด
ยังไงก็ฝากฝากกดช่องอะไรด้วยต้นลำโพงมันวัดนากาชินะฮะช่วยเฮียต้อยนะเพราะตอนนี้เฮียต้อยทำเองขายเอง
ตุลพงศ์เว้นวรรคนากาชินะครับ ครับผม
นะเฮียต้อยทำเองด้วยความจริงใจเฮียต้อยต้องมีความจริงใจกับลูกค้า
ครับผม
นะช่วยช่วยเฮียต้อยกดกดไลค์กดแชร์นะครับนะ
ครับผมโอเคครับเนี่ยครับครับครับคลิปนี้
ครับครับ